เรื่องเทพๆไว้ใจเชียงใหม่ เพราะนอกจากจะมีวัดพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวเชียงใหม่แล้ว ก็ยังมีร้านอาหารรสชาติขั้นเทพ ที่ใครมาก็ต้องห้ามพลาด
นั่นคือร้านส้มตำฮัลโหลโซลาว ร้านส้มตำที่โดดเด่นในเรื่องรสชาติ มีความเป็นอีสานแท้ๆจัดจ้าน จนลูกค้าเนี่ยติดใจทยอยกันมาอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะครับ
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะก็คือหมูยอนะครับ แต่ว่าไม่ใช่หมูยอธรรมดานะฮะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีเครื่องผลิตหมูยอเป็นของตัวเอง ทำให้ได้หมูยอตามสูตรที่คาดการแบบเป๊ะๆ ตั้งแต่เนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม อัดแน่นไปด้วยเนื้อหมูแน่นๆ มีความชุ่มฉ่ำแทรกอยู่เล็กน้อย รสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใครแน่นอน
ซึ่งทางร้านครับจะใช้พริกเดือยไก่ ซึ่งเป็นพริกพันธุ์พื้นเมืองของทางภาคใต้ มีรสชาติเผ็ดจัด มีกลิ่นหอมและไม่เหม็นเขียว ใส่เส้นมะละกอลงไปคลุกเคล้ากับน้ำตำลาวสูตรเด็ดของทางร้าน แล้วก็ขนมจีนการันตีความอร่อยเข้มข้นนัวเข้าเครื่องตำได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
บอกเลยนะว่าตำซิ่งโซลาวจานเนี้ยแซ่บถึงใจ อร่อยถึงเครื่องทั้งปลาร้าหอมๆที่เคลือบกับหมูยอนุ่มๆ ตัดกับความกรอบของแคบหมูจากเจียงใหม่ทานจานเดียว อร่อยครบทุกภาคจริงๆ
ร้านส้มตำฮัลโหล โซลาว จังหวัดเชียงใหม่ การันตีโดย The Spoon 2 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.